ชุ่มชื่น
เอาละครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู่สุคน FC ทุกท่านนะครับ ทั้งในและต่างประเทศ ทั่วทิศ ทั่วจังหวัด ทั่วไทยกันเลยนะครับ นี่ มาสวัสดีกันตอนแลงครับ นี่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ครับผม กะมาซอยจุ๊กันอีกแล้วนะครับ นี่มื้อนี้จัดมาครึ่งกิโลพี่น้องเอ๋ย โอ้ย อื้อน้ำลายก็น้อยก่อน อันนี้เนื้อเดี๋ยวค่อยเบิ่ง นี่ ขี้เพี้ย ขี้เพี้ย เฮ้ย เลียด อันนี้ดี ดีแถมมา บ่ใส่ บ่มัก ของเฮามีดีแท้ ใส่ต่างหาก อ่ะ มาเบิ่งเนื้อกัน อันนี้ครึ่งกิโลนะครับ กิโลนะครับ ครึ่งโล ครึ่งโลพี่น้องเอ๋ย ตอนก็สิประมาณนี้ เบิ่ง ปีนให้เบิ่งอีกลายหนึ่ง บ่เป็นตาเฮ็ดสเต็กซิวะเนาะ นี่เนาะ เอา อันนี้เพิ่นก็ปาดออกจากชิ้นใหญ่ๆให้เลยนะครับ ซื้ออยู่ตลาดนี่กันช่วงหนึ่งว่าหั่นนี่ อ่ะ เอาแต่เนื้อมา เครื่องในบ่ได้เอาครับ ผมใส่แต่เนื้อล้วนๆเลยครับคลิปนี้ เดี๋ยวไปเฮ็ดแจ่วก่อน เดี๋ยวก็มาซอยจุ๊กันทีเดียวเลยนะครับ มาปาดกินกันเลยครับ โอ้ แดงใจวาย แหม สดจริงๆ โอ้ย สดจนเป็นตาย้านนะฮะ ปาดเอาตรงนี้ออกก่อน มันสิเหนียวนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ บ่เคยหนีหายไปไส อยู่นำกันมาตลอดจังซี่นะ โอ้ย มักแฮงครับผม ขอบคุณกำลังใจนะครับนะ นี่ มื้อนี้มีเนื้อแซ่บๆ เด็ดๆ มาให้พี่น้องได้รับชม เอ้า หั่นลายใดเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะ นี่ละ ลายนี่ละ ถืกบ่ ถืกแล้ว อันนี้เส้นไปทางนี้เนาะ สไลด์เฉียงๆ ไว้จั่งซี้ เพราะฉะนั้นนำลายนี้เลยครับ ไม่ลีลา ไม่รีรอ เนื้อสดเนื้อแดง อื้อหือ แต่แซ่บให้ แจ่วขมๆ เนาะพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้โทรศัพท์คือจั่งเป็นสีแจ่มๆ คักแท้บัดนี้ ตาย้านเนาะ <laughs> อ่ะ เว้ากันไป เฮ็ดกับข้าวไปนำครับ แนวจวดแนวจัดก็เตรียมพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ ยุงกัดแล้วนี่ อ้าว นี่ ได้ประมาณนี้ อันนี้ตอนบักใหญ่เลย เดี๋ยวสิเอาจักหน่อยหนึ่ง ช่วงใดดี นี่เอาออกก่อน ตรงนี้ก็เอาออกนะครับ ตรงนี้ อันนี้สิเป็นอีกลายหนึ่งนะ เราต้องหั่นให้ถืกลายเด้อ บ่ซั้นเหนียว โอ้ ตอนนี้หนาเบ้อเร่อเท่อเลย โอ้โห สะใจผู้บ่าวคำโปมนะ นี่เดี๋ยวผมจะแล่บางๆ นิดหน่อย คำใหญ่หลายก็อื่นยาก นี่ สไลด์ซอคอ เอ้ย บ่แม่น สไลด์แบบสวยๆ ครับ โอเค นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้เหลือไว้ก็เอาเฮ็ดอย่างอื่นแหน่ <laughs> เอาละครับ นี่ก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะพี่น้อง เนื้อที่เราปาดเราก็เรียงไว้ซะจนแบบ อื้อหือ สวยงามนะ แจ่วขมๆ ครับ เราลืมแนะนำผักนะครับ นี่เป็นผักพลูคาวนะครับ กระเทียม แล้วก็ลิ้นฟ้านะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ พริก อันนี้เป็นใบลิ้นฟ้านะครับ นี่ ใบลิ้นฟ้า อื้อหือ ขมๆ กันทั้งนั้นเลยครับ นะ จัดจ้านกันเลยนะครับ นี่ อ่ะ มาที่นี่ก็แซ่บเลยนะครับ ไป อันนี้จะเป็นใบลิ้นฟ้า นี่จะให้เบิ่งกันไหม ยอด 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 เอามาหลายโพด ยองก่อนเลย ดอกแรก แหกหมานเด้อพี่น้องเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์เด้อ นี่วางเรียงอย่างสวยงาม แจ่วเว้ย ขมบักคักเลยนี่ นะ ใบพลูคาว
อ๋อ ชื่นใจ โอ้ ลิ้นฟ้าว่าซะ ลิ้นฟ้าเนาะ ว่าหั่นไหม โอ้ กระเทียมไหม สุดอีหลีมัน พอก่อน แล้วกินบ่แบบบ่มีเบื่อคือ ไปพลูคาว สรรพคุณเยอะแยะมากมายนะครับ พันเข้าไป บ่มีข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง กินน้ำๆ เสีย อื้อหือ คำตาเหลือกกันเลย โอ้ เนี่ย ชุ่มชื่น แนมบ่เห็น โอ้มีแต่แนวเผ็ดๆโอ้ฮ้อน เป็นจั่งใดน้อทางพุ่นหนาวไป ทางใดก็สิว่าแหละ ทางบ้านพี่บ้านน้องแหละเด้อหนาวยังตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วเด้ ลมพัดว่อยๆมาละ เผ็ด โอ้ พริกเจ้านี่คือเผ็ดคักแท้ น้ำตาแตกเลยอ่ะ โอ้เผ็ดโพดพริกอะไร อ่ะรวดเร็วว่องไว กินสาบ่ได้ครับ ยุงมาหลายโพด อ่ะอีกจักหน่อยแล้วกัน ว้าว โอเคแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมโอ้เผ็ดบักคักเลย พริกเจ้านี่นะสุดยอด เผ็ดเกินคาด <laughs> ผิดพลาดประการใดนะครับขอโทษขออภัยกินบ่สุภาพจังใดกราบขออภัยด้วยนะครับผม เหลือหน่อยหนึ่งก็เอาไว้เฮ็ดอย่างอื่นแล้วกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ อู้ตาลายกันเลยนะครับผม